พี่ฝนคะแม่หนูบอกว่าถ้าเป็นเมนไม่ต้องกินยาคุม ถ้าเราเป็นเมนแล้วเราไม่ได้มีอะไรกับผู้ชาย ไม่ได้มีแฟนแล้วเมนเรามาปกติ เราก็ไม่จำเป็นต้องกินยาคุมนะคะ แต่ถ้าเรามีเมนแล้ว แล้วเรามีแฟน แล้วเรามีอะไรกับแฟน เราจะต้องกินยาคุมนะคะ ส่วนบางคนเนี่ยที่เขาไม่ได้มีอะไรกับแฟนน่ะแต่เขากินยาคุมทำไม ก็เพราะว่าบางคนเท่านั้นนะไม่ใช่ทุกคน บางคนอาจจะมีปัญหาเลือดจาง หรือว่าสุขภาพไม่ค่อยดี เมนมาไม่ค่อยสม่ำเสมอ เขาก็ต้องกินยาคุมเพื่อทำให้ประจำเดือนมาสม่ำเสมอ แต่ถ้าเราเป็นคนที่ปกติร่างกายแข็งแรง อันเนี้ยเมนเราก็จะมาทุกเดือน แต่ถ้าเราไปทำให้ร่างกายเราอะไม่ปกติ ก็คือทำให้ร่างกายเราเครียดทำให้ร่างกายเราแบบว่าอ่อนแอไม่แข็งแรง นอนดึกไม่ออกกำลังกายพวกเนี้ยเมนเราก็จะไม่มานะคะ เพราะฉะนั้นพี่ฝนถึงแนะนำน้องๆว่าดูแลตัวเองดีๆนะคะน้องๆทุกคนค่ะเมนจะได้มาเป็นปกตินะคะ พี่ฝนคะหนูแกล้งแม่ว่าท้องแม่ด่าหนูเลยค่ะ แม่แนะนำหนูอย่างดีเลย แต่พอหนูบอกแม่ว่าแกล้งเท่านั้นแหละด่าเป็นชุด เราก็แกล้งแม่แรงนะคะ แม่ด่าเสร็จแล้วแม่ก็แนะนำเรา พี่ฝนอยากให้เราอะจำโมเมนต์นี้จำความรู้สึกนี้เอาไว้เลยโอ้พูดแล้วทำไมขนลุกอย่างกับเรื่องตัวเองอยู่ดีๆตัวเองก็ขนลุก น้องน่ารักมากเลยอะพี่ฝนจะบอกว่าอยากจะให้เราอะจดจำโมเมนต์นี้เอาไว้ดีๆเลยนะคะ ที่เราแกล้งคุณแม่เรานะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณแม่รักเรามากเลยเห็นไหมตอนแรกก็ด่าแหละ แต่ตอนหลังก็แนะนำเราว่าต้องดูแลตัวเองยังไง คุณแม่รักเรามากเลยเห็นไหมคะ เวลาเราจะทำอะไรอะทุกครั้งนะคะ ที่เรารู้สึกว่าตังหงิดตังหงิดไม่ว่าจะแฟนเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรากำลังจะทำถ้าเรารู้สึกตังหงิดแล้วไม่ดีปุ๊บไม่ต้องทำให้เชื่อความรู้สึกตัวเองเลยค่ะ แล้วก็นึกถึงโมเมนต์ที่คุณแม่เป็นห่วงเราตรงนี้เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ถ้าเกิดในเกมมีคนมาจีบเราต้องทำยังไงโอ้ในเกมไม่เป็นไรหรอกค่ะ มาจีบเราเราก็คุยอ่อยสนุกสนานไปนะคะ คุยได้เล่นได้แต่อย่าจริงจังนะ 1. เรายังไม่เห็นหน้าเขา 2. เราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงนิสัยยังไงนะคะไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาหยอดเรามาเราก็หยอดกลับไปเลยค่ะ หยอดมาหยอดกลับไม่ต้องโกงและก็ไม่ต้องไปหลงคำหยอดของเขานะคะ คิดถึงจังเลยอ่ะเออเราก็คิดถึงเธอเหมือนกันหยอดมาหยอดกลับไม่โกงนะคะ เราจะได้ไม่ต้องแบบว่าไปเชื่อหรือปักใจกับข้อความมากนะคะด้วยความหวังดีจากพี่ฝนฝนนะคะ
ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะคะ พี่ฝนฝนเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน พี่ฝนฝนไลฟ์สดตอบคำถามที่ช่อง YouTube 2FONFON จันทร์ถึงศุกร์นะคะ ตอน 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่ง และก็ไปต่อที่ TikTok 2FONFON 2 ตอน 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มค่ะ ส่วนใครที่อยากโทรคุยปรึกษาปัญหาแบบส่วนตัว ก็แอดไลน์หาพี่ฝนฝนได้เลยนะ ที่ LINE @2FONFON อันนี้เป็นการคุยส่วนตัวแบบเสียตังค์นะคะ หรือว่าใครจะเข้าไปส่งเรื่องราวของตัวเองให้พี่ฝนฝนมาไลฟ์สดตอบคำถามไว้ก็ได้ค่ะ พี่ฝนฝนก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ